เอาละครับก็ขอสวัสดีกับ ท่าน <coughs> ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กับเกมม้าครับวันนี้ เราจะมาตั้งชื่อม้าของเรานะ กาก
แม่แตงพ่อก็อยู่วะ อย่าเลย
กาก กาก
เอากระเป๋าขึ้นลูกทำไมเอาวางไว้กับพื้นกระเป๋า
คืออะไรของ อ่ะ ไอ้บง นี่ได้แล้ว เนี่ย เชือกมาก่อน เฮ้ย เนมแท็กไม่ใช่นิกแท็ก ไม่ ชื่อว่า อ่ะ อ๋อ เอ้ยกดผิด โทษ สลัดถูกว่าจน เออใส่ เอาบักอีก เจริญละ ยัง อันนี้ ใส่ ชื่อว่า นี่ชื่อว่าคอดด็อก ชื่อคอดด็อกนะครับไม่ใช่ฮอทดอก คอดด็อก สวัสดีคอดด็อก คอดด็อกคอดด็อกไม่ชื่อว่าคอดด็อกนะ ไม่เข้าใจไหมคอดด็อก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้คำถามไปนะครับ หลังใกล้จะจบคลิปนี้ โอเค เปลี่ยน ปีคิดแล้วก็ นี่ว่า แตงโมแตงโมแตงโม นี่ แต่นั่นเท่านั้นนะ โอ้ยมืด โอ้ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย มาดิ ฉันใส่ได้เอาหมวกอะ ไม่ได้ คอดอกอย่าเพิ่งไป คอดอกเชือกหลุด คอดอกคอดอก มานี่คอดอก นี่คอดอกอยู่ในนี้ครับ โอ้ย เอาละ ถอด นี่คอดอก ฉันจะไม่ลืมนายนะ สัก5 นาที เอาไอ้นี่คือใครวะ คุณลมฟัง
บอล บอลแล้วหมาเขา
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
ขึ้นได้แต่
อ่ะ มันรู้ด้วยวิธีการขึ้นได้ไงวะ ปิดก่อนเดี๋ยวคอดด็อกตก
วิธีการแกล้งเพื่อน
โอ้ย คอดด็อกข้าปิดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มาปิดไม่ได้ ใครจะทำให้มันปิดได้เอง ปิดได้แล้ว นี่มันท่อล่องนี่ว่า
เฮ้ยนี่มันท่อร่องอะไร
สารถูกควายโจมตี
ว้า
คอดด็อก ขอโทษนะคอดด็อก นี่มันจำเป็น โอเคครับ
แค่ ออกได้แล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะคำถามนะครับ
บอลเขาออกได้แล้วครับ
สำหรับวันนี้นะครับคำถาม คอดด็อก
แล้วม้าของเขาอะบอล
นอกจากขี่ได้แล้วสามารถทำอะไรได้ครับ ถ้าใครตอบคำถามที่โดนใจหรือว่าที่โดนใจ ผมนะครับก็ จะเอามาเป็นรายชื่อผู้โชคดีนะครับ นี่รายชื่อผู้โชคดี นี่
เนี่ย
ในรายชื่อผู้โชคดี จะติดอย่างนี้นะครับรายชื่อผู้โชคดี
ไปดิไปดิ ยังไม่มีอัน อันนี้เสร็จแล้วอะไรอีก
นี่ครับรายชื่อผู้โชคดี เดี๋ยวจะโคตรยาว โอเคครับ ถ้าใครตอบได้คำถามที่โดนใจ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ถ้าใครตอบคำถามที่โดนใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
เนี่ย
ก็ ผมจะเอามาเป็นติดป้ายชื่อผู้โชคดีนะครับ คำถามก็คือตัวใหม่นะครับคำถามคือ นอกจากคอดด็อกจะขี่ได้แล้ว จะสามารถทำอะไรอีกครับ
ไปไหนอะมาค่ะ มาข้ามนี่
เอา ก่อน
มาค่ะต้องอยู่ตรงนี้ บอลสร้างอะไรเหรอ
เอาว่าป้ายชื่อ นะครับ ผมจะติดนะ
โอเค
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ยบอล
Subscribe ให้ดีอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่